สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็คุณผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้ก็ มาพบเจอกับ ช่องตามสไตล์แม่มะอีกตามเคยนะคะแม่มะวันนี้แม่มะจะมาทำจี่ไก่กินกับ ตำเมี่ยงนะคะตำเมี่ยงข่า แม่มะก็ จะมา ปรุงไก่ก่อนนะคะ เพื่อนอันดับแรกแม่มะจะ ทิ่มไก่ ให้เนื้อไก่ แบบว่า นั่นก่อนนะคะเวลาเราหมักมันก็จะได้เข้าเนื้อนะดี แม่มะไม่มีตัวเจาะตัวแทงนะแม่มะก็จะเอาส้อม แทงก่อน เสียงดังถึง ข้างบ้านเลยค่ะ จะโดนด่าไหมคะเพื่อนๆ แม่มาก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ตามสไตล์แม่มานะคะเพื่อนๆ แม่มาไม่ได้ ทำแบบว่า อะไรมากแล้วก็แม่มาก็จะใส่ น้ำปลานิดนึงนะคะ ค่ะ เราก็จะ ตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาเอาไก่ลงไป จี่ในกระทะเลยนะคะเพื่อนๆ เรามารอดูนะคะว่าจี่ในกระทะแล้วไก่เรามันจะสุกไหม ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมากลับไก่นะคะ ไก่ติดกระทะ เหลืองแล้วค่ะ ไม่ปลา นี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาของจี่ไก่กระทะของแม่มะนะคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะปลาค่ะแม่มะจะพาไปทานจี่ไก่นะคะ สวัสดีจ้ากลับมาพอกันอีกแล้วเนาะจ้ากับช่องตามสไตล์แม่มะเนาะจ้ามื้อนี้แม่มะสิพามากินตำเมี่ยงเนาะจ้าพี่น้องตำเมี่ยงกับจี่ไก่เนาะจ้า จี่ไก่กระทะจะเฮ็ดให้เบิ่งนะจ้านี่จ้าหน้าตาของจี่ไก่เมื่อกี้ก็ตำเมี่ยงพี่น้อง ผักกับมีนี่ละจ้า ใบมะยมพี่น้อง ของคู่กัน วันนี้ก็มาในเสือฟอร์มเลยจ้ะเลิกงานแล้วก็มากินเลย มาเฮ็ดแนวกินนี่แหละจ้ะ ก็บ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่เฮ็ดวันอาทิตย์กับเลิกหลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่าหลายอาหารเนาะจ้ะมาค่ะมาชิมกันนะจ้ะชิมจีไก่จ้ะพี่น้องมากินตำเมียงพี่น้อง วันนี้สิกินข้าวกับตำเมียงพี่น้อง จะเคยกินบ่ข้าวกับตำเมียงมาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง ตามสไตล์แม่มานี่ค่ะ โอ้ยจังซี่เลยพี่น้อง ตามสไตล์แม่มากก็กินตามสไตล์แม่มากนี่นะจ้า อาหารกะ แบบบ้านๆธรรมดาเนาะจ้ะเนาะบ่ได้อีหยังมากมาย พี่น้อง วิธีกินตำเมียงให้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ โหดจ้ะพี่น้องโหดใบมะยมนี่โหดคนอีสาน เขาสิกินจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ยมคำใหญ่ๆ กับใบมะยม มุมเข้าไป จังซี่เลยพี่น้อง มีจีไก่แล้วก็มีแคบหมูนำจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย จีไก่พี่น้อง จีใส่กระทะ สุกอยู่เด้อสุกอยู่พี่น้องสุกอยู่ <laughs> ข้อยกะย่านมันบ่สุกคือกันล่ะจ้ะ แซ่บเลยนี่ อันใดมันใหม่กะ มันใหม่บ่แห้งพี่น้องกินได้อยู่ จะเอาไก่ไปเจียวน้ำมันออกนี่นะพี่น้อง แบบว่าถ้าผู้ใดที่บ่มี เตาย่างเนาะ แซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่ล่ะพี่น้องแม่มากินข้าวมากินจังซี่ล่ะ กินอาหารแบบบ้านๆ แซ่บพี่น้อง เนี่ย ลำคาโมเอามาฝากพี่น้อง โมอยู่โรงงานเพิ่นเอามาฝาก เพิ่นเห็นว่า อยากกินตำข่าว่าซั่นเพิ่นเด้ เพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่นมาแต่ไสนี่ล่ะมาแต่บ้านมั้ง เอามาแต่ต่างจังหวัดบ่เพิ่นก็เลยเอามาฝาก เพิ่นเห็นว่าอยาก ขอบคุณหลายๆเด้อวันเด้อ แซ่บพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ตำให้เบิ่งพี่น้องตำค่ะ ไว้โอกาสหน้าเนาะ เดี๋ยวตำให้เบิ่งอีก เพราะว่าเขาเอามาให้หลายอยู่ กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวอีกตามเคยพี่น้องเอ้ย รู้แซ่บครับ โหดเด้อพี่น้องโหด บ่ต้องโหดจังสิแล้วพี่น้องมันจังสิเข้าสูตรมัน ย้มบ่เนี่ย มุม แม่มาใจเวลาจีไก่ ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง จีไก่ใส่กระทะ แซ่บ สมอยากเนี่ย บ่ต้องไปซื้อแบบว่า บ่ต้องเฮ็ด แบบว่าไก่ย่าง เนาะ บ่ต้องเอาไปย่างลงควันนะพี่น้อง บ่สุภาพก็ขอโทษด้วยจ้า แซ่บหลายนะ อาหารง่ายๆ แบบบ้านๆ ตามสไตล์แม่มะ แม่กระติบเขาได้บ่เนี่ย สิหวดใบมังย่อมแล้วพี่น้อง แม่มาบ่ได้ตำให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าหยังเพราะว่าแม่มาบ่ได้ตำแต่ปลาแดก แม่มาก็กินตามสไตล์แม่มานี่แหละจ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะแม่มาก็ขอตัว ขอจบคลิปซ้ำนี่ละจ้าเดี๋ยวแม่มาจะไปกินต่อหลังกล้องนะจ๊ะเนาะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยจ้าขอบคุณผู้ที่เขามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ชอบก็กดไม่ชอบก็กดนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มานะจ๊ะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย